สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะ พาทุกท่านมาอยู่ที่สวนชินพลอยนะคะ ซึ่งท่านนี้นะคะเป็นนัก เอฟ หรือว่านักซื้อนะคะ ซื้อบอนสีโชคเก้าชั้นค่ะ จนปัจจุบันนี้นะคะ กลายเป็นเจ้าของสวนสามสวนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปรู้จักกับคุณชินนะคะ ว่าตอนนี้ท่านซื้อไม้สะสมไม้ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณชินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้แลนแลนมารบกวนเข้าสวนนะคะ
ใช่ครับ
มาชมสวนซึ่งเป็นบอนสีแล้วก็โชคเก้าชั้นนะคะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นสวนสวนเล็กสวนแรกที่ที่เริ่มทำบอนสี
สวนแรกเลย
ใช่เป็นมันคือเริ่มต้นเลี้ยงบอนสีอะมาจากการ เอฟ เอฟ เล่นช่วงโควิดรู้สึกว่าเออมันช่วงนั้นมันมันโควิดไปไหนไม่ได้ใช่ไหมเราก็แบบเออเห็นต้นไม้แล้วก็
ค่ะ
ว่ามันสวยดีแล้วก็มีคนเข้ามา เยอะเข้าไปอยู่ในกลุ่มเยอะแล้วก็เรามองเห็นโอกาสไงว่าไม้ไอ้ตัวเนี้ยบอนสีเนี่ยมันสามารถทำจำนวนแล้วก็เป็นอาชีพได้
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มแบบในการ F F เข้ามาทำเข้ามาซื้อมาเลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วหลังจากเลี้ยงเลี้ยงมาเลี้ยงก่อน แล้วมาฝึกทำจำนวนก่อนมาฝึกผ่าทำจำนวนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็แล้วแล้วก็ทำให้แบบ F มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็น
ค่ะ
คนก็รู้จักร้านชินพลอยแท้ก็จะรู้จักเหมือนในเมื่อก่อนเป็นบ้านฟ้านะต่อต่อยังไม่มีก็จะรู้จักทุกคนเลยพอเข้าไปไหนๆก็แบบทุกคนก็จะดีใจพี่ชินมาแล้วพี่ชินพลอยมาแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยเป็นผลงานที่แบบ
ค่ะ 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 เพราะว่า เอฟ เก่ง
F เก่งเป็นสาย F ก็เลยทำให้เป็นแบบผลงาน ทำให้เกิดเป็นสวนขึ้นมาได้อันนี้อันนี้คือสวนเล็กจะมีสวนใหญ่อีกเดี๋ยวเขาจะพาไปดูให้พี่แลนพาไปดูว่าจะผลผลงานจากการ
ค่ะ
F
ค่ะ ได้เยอะขนาดไหน
F F จนเป็นสวน
จนเป็นสวนนะคะ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวแลนแลนขอรบกวนคุณชินพาชมไม้ค่ะ
เอาทางนี้ก่อนทางนี้เพราะว่าตอนตอนเริ่มต้นอ่ะตอนเราเรา
อ่ะไป
F อ่ะเราก็ได้ได้ได้การเรียนรู้จากการทำจำนวนบอน
ค่ะ
จากการผ่าบอนอันเนี้ยความรู้ได้มาจากเอ่อ Facebook ล้วนๆเลย
อื
Facebook ก็คือการเขาจะมีสอนการผ่าบอนการเพาะบอนอะไรเงี้ยอันนี้พาพี่แลนไปดู
ม ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้ไม้ไม้ที่ไม้ที่เราเตรียมเตรียมไว้สำหรับผ่าหัวเนาะ
ตรงนี้นะคะ
จริงๆเขาจะต้องทิ้งไว้สักให้มันลงหัวสักประมาณสัก ห้าวันสิบวันเพื่อให้ให้มันให้ให้มันแบบสลดอ่ะมันจะได้จริงๆนอกตู้ครับแล้วก็รอผ่า
ค่ะ ค่ะก็คือเราออก เอาออกจากตู้มาเอาออกจากตู้มาแล้วก็มาตั้งไว้แบบนี้ประมาณอ่า
ใช่รอผ่า
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะนะคะอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะคะ
ได้ได้ ได้อาทิตย์หนึ่งก็พอให้มันให้มาให้มัน
ก็พอนะคะ
ให้มันใบมันลงให้มันให้มันนั่นอีกสักนิดหนึ่ง
แล้วก็จัดการผ่าหัวทำจำนวนได้เลยนะคะ
ผ่าอันนี้ก็คือเนี่ยน้องเขาก็นี่วิธีผ่าหัวมาดู
อืม อันนี้พระนครหรือนางไหมคะเนี่ย
อันนี้ พระนครครับพระนครอันนี้
พระนครเนาะ
เออพระนครเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นไม้ที่ไม้เก่าที่ทุกคน
ยังตามเก็บอยู่
ชอบ ทำอยากทุกคนอยากมีทุกคนก็เอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้
ค่ะ
อันนี้ก็เลย F มาเพิ่มเพิ่มมาทำจำนวน
อื
อ่าอันนี้
ม ค่ะ
ทำจนรู้สึกว่าราคามันไม่ตก
แลนไลท์ยังมียังมีลูกค้าถามหาอยู่เลยนะ
ใช่มันไม่มีหายากใช่ไหม
หายากแล้วตอนนี้
มาอยู่กับผมเนี่ยแหละ อันนี้เริ่มต้นเขา
<laughs> คุณชินเก็บมาหมด
เริ่มต้นเราก็จะทำการเนี่ยล้างล้างล้างบอลล้างบอลให้สะอาดเพื่อ
นี่นะคะ นี่นะคะ
มันจะได้ มันจะได้ไม่สกปรกกันกันโรคกันราฮะรันเชื้อราเนี่ยล้างสิ่งสกปรกให้ออกให้หมดมันมันจะป้องกันการเน่า
ค่ะ จะไม่เน่านะคะก็คือล้างหัวให้สะอาดนะคะ
ใช่แล้วก็มี ใช่ล้างหัวแล้วก็ ล้างปูนแดง
ปูนแดงก็คือตรงนี้นะคะน้ำปูนแดงนะคะ
ใช่ปูนแดง ใช่ปูนแดงแล้วก็
อืม
แล้วก็ระหว่างใช่พอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยจริงๆเราต้องเตรียมกระบะเพาะก่อนเดี๋ยวอธิบายสำหรับ
ล้างยาง
สำหรับคนที่
บางท่านยังไม่เป็นค่ะอืม
ไม่เป็นทีนี้
ใช่ค่ะ
ที่ที่อธิบายให้เราละเอียดคืออันหนึ่งเรื่องการล้างเนาะต้องทำความสะอาดหัวให้สะอาดเลยเพื่อเพื่อกันเชื้อโรคกันรา
ค่ะ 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 ค่ะ
อันดับแรกก็คืออันเนี้ยเป็นเป็นสูตรสำเร็จที่แบบ ที่แบบสะดวกแล้วก็โอกาสที่จะเป็นราน้อยแล้วก็เก็บ
อ อันนี้คือ เพอร์ไลท์เหรอคะ?
เอ่อผมแต่ละคนใช้สูตรเหมือนกันบางคนใช้ใช้ทราย
ใช่ค่ะ
ใช้ใช้หินทุบอะไรเงี้ยซึ่งมันทำได้ทั้งหมดเลยแต่ว่า
ค่ะ
ความสะดวกสบายเนี่ยผมผมคิดมาแล้วว่ามันง่ายสำหรับคนที่เวลาน้อย
นี่นะคะ
คือคืออันเนี้ยคือคือเพอร์ไลท์เนี่ยมันหาซื้อได้ง่าย
ค่ะ ราคาถูกด้วย
แล้วก็ ราคาราคาถูกซื้อเป็นกระสอบกระสอบสามสี่สามร้อยห้าสิบเนาะสามร้อยหกสิบแล้วข้างล่างเนี่ยเป็น
ค่ะ
peat moss
อ๋อ ข้างล่างเป็น
เอ่อ
peat moss
ทำไมถึงถึงจะต้องเป็น peat moss กับเพอร์ไลท์ อยากจะบอกว่าถ้าเราใช้เพอร์ไลท์อย่างเดียวปุ๊บอ่ะ มันจะมีช่วงหน้าร้อนเนาะ
ค่ะ
หน้าร้อนเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะแห้งแห้งปุ๊บอ่ะเราต้องเติมน้ำตลอด แต่ถ้าเรามี
อ๋อ
เขาเรียก มี peat moss peat moss อยู่ข้างล่างว่ามันจะเก็บความชื้น
peat moss อยู่ข้างล่าง
พอรดน้ำปุ๊บจะเก็บความชื้นปุ๊บมันเราไม่ต้องเติมน้ำตลอด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เออบอลเราก็จะมีแบบมันมีน้ำเนาะมันจะไม่แห้ง
ค่ะ ค่ะ
มันจะจะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปแล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดเราลืมปลูกปลูกเนี่ย รากของบอนสีเนี่ย
ค่ะ
มันจะเข้าไปเป็นอาหารมันจะเราก็ใช้ไม่ต้องไปรีบรีบงัดขึ้นมาได้ไม้มันจะโตเร็วกัดสีเร็วเพราะอาหารมัน peat moss มันเป็นอาหาร
อ๋อ
อ่าเป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคอันเนี้ยแล้วก็คือ
ค่ะ ๆแต่ละสวนก็ ก็คือสามารถเอาไป เอาไปทำตามได้
ได้แต่ว่ามันสะดวก
เพราะว่าแต่สูตรแต่ละสวนก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
แต่กันไปแต่วิธีเนี้ยเป็นผมผมทำหลายวิธีแล้วแต่ทรายเนี่ยมันก็คือ
ค่ะ
ทรายมันแน่นมันจะเวลาดึงรากมันชอบขาด
จริงค่ะ จริง อันนี้เรื่องจริง
แต่อันเนี้ยแต่ถ้ามีอันเนี้ยปุ๊บอะรากมันจะเยอะมากแล้วก็สามารถดึงได้ง่ายเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะอันนี้อันนี้เขา
ค่ะ อะ มาดู มาดูที่เขางอกแล้ว
ใช่แล้วเขางอกแล้วนี่ครับอันนี้เขางอกแล้ว
นะคะ ตรงนี้นะคะที่งอกแล้วนะคะ
นี่ นี่เขาลอกแล้วใช่ไหมนี่
โอ้โฮ
มันจะแบบเก็บยาวได้เลยอันนี้ของเขาเขาออกช้าเพราะว่ามันเนื่องจากมันเยอะ
ค่ะ
เขาก็เลยเนี่ยอย่างนี้เขาก็ดึงได้เลยไหมดึงเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ยไหม
ค่ะ เนี่ยดึงออกมาได้เลย
แม่แล้วรากก็แข็งแรงไม้ไม้พอมีรากปุ๊บพอปลูกแล้วจะแข็งแรงไวมาก
ค่ะ
ที่มันยาวเนี่ยเพราะมันมันไม่ทันเพราะว่าเนื่องจากเรามีมีจำนวนเยอะ
อ
ใช่ไหมืใช่ไหม
มค่ะ
ก็เลย
ค่ะ ย ยาวแล้วก็ไม่ ไม่ต้องห่วงค่ะผู้ชมค่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว เดี๋ยวใบใหม่ออกมา
มันมีรากใช่
เดี๋ยวเขาปรับสภาพของเขาเอง
หรือออกมาสักพักก็ตัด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 ใหม่แล้วก็แตกใหม่อยู่ดีเนี่ยเนี่ยก็คืออันนี้ก็เป็นแบบเราทำจำนวนครับ
ค่ะ
หัวนึงก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้เป็นเป็นทำอย่างวางนี่อย่างนี้เลยวางนี่ที่ร่ม
ตรงนี้ อันนี้ อันนี้เป็นคลังเลยนะคะ
เป็นคลังคลังหรือเป็นมันก็เหมือนกระปุกออมสินเลยอันนี้ก็เป็นที่
เป็นคลังเลยบอนสีทั้งนั้นค่ะ
เอฟ มาสำหรับมาทำแม่พันธุ์เนาะ
ค่ะ
นี่ครับอันนี้ก็ เอฟ มาไปทำแม่พันธุ์หมดเลย
ตรงนี้นะคะ คือ เอฟเข้าทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ นี่ครับ
วันนี้แลนๆก็มาส่งไม้ท่านนะคะ ผู้ชมค่ะ ไม้เป็น เป็นร้อยๆตู้ แต่ว่ายัง เอฟ ไม่หยุดนะคะส่วนนี้
อันนี้ก็เขาเขาผ่าบอนครับอันนี้เขาก็ไล่ผ่าเนี่ยพอล้างสะอาดแล้วใช่ไหม
<coughs> นี่นะ ล้างสะอาดแบบนี้นะคะ
ปุ๊บมันมันจะเรียบร้อยใช่ไหมงานมันจะโอกาสที่จะติดเชื้อราแทบจะน้อยลงอะไรเงี้ยเอาเอานี้ผ่าหนู
ค่ะ
อันนี้ดีกว่ามันจะคมกว่ามันไม้จะแตกใช่ไหม
อืม ถ้า ถ้ามีดคม มีด มีดคมอ่ะจะทำให้บอนไม่แตกนะคะ
มันมันจะลดการแตกเออตามัน ไม่แตกครับ
เนี่ย อ่า แนะนำผู้ชมทางบ้านนะคะ ถ้าใครจะผ่าหัวบอนค่ะ บาง บางท่านนี่แพ้ไปแรงๆนี่คนหนึ่งอ่ะ เนี่ยที่เป็นแผลในมือเนี่ยบอน
ต้องต้องใส่ถุง
ต้องใส่ถุงมือ
ใช่กันแพ้
แบบถ้าคนแพ้นี่แพ้คันมากเลยนะ
นี่ครับ
อืม
อันนี้ครับอันนี้ก็
โอเค
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เตรียม อันนี้ก็เลี้ยงมามาฟอร์มทำแม่พันธุ์
นี่ก็คือหนึ่งเดียวจักรวาลนะคะ
ใช่มันเป็นแม่พันธุ์จะทำหลายตู้ครับ
หนึ่งเดียวในจักรวาลค่ะนี่เอฟเข้ามาเพื่อเป็นแม่พันธุ์
อันนี้เหมือนกัน เข้ามาอันนี้เป็นเป็นโชคเก้าชั้นที่เพาะเพาะเมล็ดเอง
ตรงนี้เป็นโชค โอ้ นี่เพาะเมล็ดเองนะคะ
มันมีทั้งมันโดนโดนฝนมากอะไรเนี่ยก็เลยเอามาลื้อที่จะปลูก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นพวกแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยรอผ่ารออะไรเงี้ย
อืม
ไอโซนเนี้ยเป็นส่วนของขยายพันธุ์กับแม่พันธุ์
โซนนี้นะคะ
โซนเนี้ยโซนที่มาทำเนี่ยก็เลยก็เลยเอามาลื้ออันนี้เอามาลื้อแล้วก็ขยายแม่พันธุ์มันจะโทรมหน่อย
ค่ะ
บางทีก็ผสมไม่ทันอะไรเงี้ย
ค่ะ เพราะว่าสวนนี้ถือว่าสวนที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด
ใช่มันดูแลง่ายขยายพันธุ์
ใช่ไหมคะก็ดูแลง่าย การขยายพันธุ์
แล้วก็ ใช่ส่วนของการขยายพันธุ์มันต้องมีขยายพันธุ์ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ครับ อันนี้ก็พอดีพอดีน้องคนหนึ่งอ่ะบอกเข้าวงการบอนสีใช่ไหม
โอ้โฮ <coughs> ค่ะ
เออน้องอาร์มศิริชัยบอกว่าพี่เราต้องมีทำโชคเก้าชั้นอีกตัวหนึ่งคู่กันอะไรเงี้ย
<chuckles> จริง
ก็เลยพาเราป้ายยาป้ายยามาเนี่ยอันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนของการแม่พันธุ์เนาะ
<laughs> ค่ะ อ่า ตรงนี้ค่ะคุณชิน
อันนี้เป็นการ เพาะเม็ดโชค
อันนี้คือเพาะเม็ดโชคนะ
คือคือผมมีสวนโชคเก้าชั้นอีกสวนหนึ่งแต่เนี้ยอันเนี้ยแม่พันธุ์ก็จะอีกสวนหนึ่งแต่เนี้ยเป็นสวนที่เราขยายพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
ทั้งโชคทั้งบอนสีเนาะ
ค่ะ
เราก็ใช้วิธีนี้เอ่อใช้วิธีเพาะเพาะเพาะในถุงนี้เพื่อ กันลา ลาน้ำฝนลาน้ำค้างมันจะมันจะได้ปริมาณที่แบบเยอะขึ้นก็ก็มีตู้โรงเรือนที่เป็น
อื ม
เป็นเป็นตู้พลาสติกใหญ่ๆก็ได้อย่างเงี้ยอยู่ตู้บอนสีก็ใส่ใส่ลงใส่ใส่เพาะเมล็ดได้เนาะ
สามารถ สามารถลงเพาะได้นะคะ เพราะว่า
ใช่
เพราะว่าอย่าง อย่างน้อยๆเนี่ยพลาสติกนี่นะคะช่วย
ก็
ช่วยป้องกันน้ำฝนหนึ่ง
น้ำลาลาฝน
แล้วก็พวกราฝนนะคะ แล้วก็แมลงก็ได้นะคะ
ใช่ แมลงได้มันจะทำให้
อย่างพวกหนูหนูนี่ชอบมากเลยนะ
ได้ ได้หมดเลย
หนูหอยทากนี่ชอบมากเลยนะ
ผมก็อย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราเราเพาะใช่ไหมเราเพาะแล้วก็บางอันมันก็โทรมเนี่ย อันนี้เราก็เพาะใส่ขุยมะพร้าวนี่อย่างพี่วิไลแลนด์
อืม
อันเนี้ย
อ๋อโชคเก้าชั้นนี่ต้องขุยมะพร้าวนะคะ
ก็ก็ใช่ก็ขุยมะพร้าวเนี่ยครับนี่
เนี่ย
เนี่ยเราเพาะมันก็เริ่มแตกใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยมันก็สมบูรณ์ไม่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 มีหนูอะไรมากิน
ค่ะ
ลาน้ำฝนก็ไม่มีแล้วเราเราใช้กระกระโจมบอนสีเนี่ยมาทำครับ
อืม
ตอนนี้เราก็เพิ่งมาเริ่มเลี้ยงโชคแล้วได้ได้มาเดือนเดือนเดือนพฤศจิกาเนาะ
ได้เลยนะคะ จะชนปีใช่ไหมคะ
จะชนปีละ
อ๋อ ยังไม่ถึงปีเหรอคะเลี้ยงโชค
ไม่ถึงปีเดี๋ยวพี่จะดูว่าไม่ถึงปีในการ F F ไม้เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู
โอ๊ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราได้เห็นนะคะผู้ชมคะอย่าพลาดนะ
อันนี้
มี มี สองสาม อี พี นะคะ ตามชมกันเรื่อยๆ
ใช่เราดูลง นี่อันนี้ก็เป็นภาวะบาฟูเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราก็แยก
โอ้โฮ
เราก็อาจจะคัดไอ้ต้นด่างๆเข้ามาปลูกก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยผมไปทำสวนอีกสวนหนึ่งสำหรับสำหรับไอ้
โชคโดยเฉพาะ
โชคโดยเฉพาะอาจจะมีแผ่ไอ้ตรงส่วนที่เป็นพลาสติกอ่ะที่จะจะไม่ให้โดนน้ำฝนแล้วก็วางข้างนอกอันนี้มันเนื่องจากว่ามันโดนน้ำฝนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยโทรมเพราะว่ามันโดนเชื้อราเราก็ต้องแก้เอา
ค่ะ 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 เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย เพราะว่าหน้าฝนนี่จะดูแลยากนะคะ ที่อยู่
ใช่
ที่อยู่ด้านนอกตรงนี้นะคะ
ใช่มันจะอย่างเงี้ยมันจะโทรมมันจะมันโดนฝนแต่ว่ากำลังทำสวนใหม่ไปเริ่มทำแล้ว
ทำให้เกิดรา ค่ะ
ประมาณ ซื้อซื้อซื้อสวนสวนเพิ่มอีกประมาณสองไร่ เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะโทรมเป็นราพี่แนนเนี่ย
<laughs> เป็นการลงทุนที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยเริ่มจาก
เขาบอกว่าเลี้ยงเลี้ยง อันนี้ก็เป็นบอลสีไหมว่าจะเป็นแม่พันธุ์ล้อมผ่าล้อผ่าอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นในตู้ตรงนี้นะคะ อ่า ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแม่พันธุ์
เป็น แม่พันธุ์เอาไว้ผ่าล้อผ่าครับ
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นพวก
แม่พันธุ์จะมาอยู่ส่วนนี้
พวกไอเอฟใหม่ F เข้ามาทำพันธุ์ส่วนใหญ่บอลสีเนี่ย F ไอโชคเก้าชั้นเนี่ย F มาทำพันธุ์หมดเลย
นี่นะคะ
F
อุ๊ย สวยทุกต้นเลยคุณชิน
ใช่ไม้มีสี
แล้ว แล้วตอนนี้ไม้สวยๆนะ ราคาเบา เราสามารถแบบ
ใช่ใช่
เลือกเก็บได้เลยนะคะ
เก็บได้โอ้โหราคาเบากว่าเดิมเยอะ
ชอบสีอะไรเลือกเก็บได้เลยค่ะ
ใช่ อย่างเงี้ยดูลูก เอ็มหนึ่ง
ค่ะ
ก็เก็บมาเห็นไหมเป็นไม้ไม้เจน
ลูกเอ็มหนึ่ง
เจนใหม่เข้ามา
อืมนี่คือลูก
ครับ
เอ็ม หนึ่ง นะคะแต่เราต้อง
ใช่ใช่
ต้องลุ้นยาวๆนะคะ
ใช่ ใช่ลุ้นยาวๆเพราะต้องต้องเข้าใจมันนะครับอันนี้ก็เราก็ต้องรู้จักมันมีปัญหาเรื่องดินมะพร้าวอะไรเงี้ยก็ต้องต้องต้องมะพร้าวที่แบบต้องถามเพื่อนๆที่เขาเลี้ยงก่อนเงี้ยอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ยมะพร้าวใหม่หมายถึงมะพร้าวที่เราเราเราซื้อมาใหม่เพราะว่าบางบางมะพร้าวมันเก่าอ่ะมันมันคุณภาพไม่ดีแล้วก็ไม้มันก็ไม่โต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็
ถ้า ถ้ามะพร้าวเก่าอะนะคะ
<coughs> ไม่ใช่มะพร้าวที่มันส่วนใหญ่มะพร้าวที่โตเห็นเพื่อนๆบอกว่า
ต้องเป็นมะพร้าวมา
ต้องเป็นมะพร้าวน้ำจืด
มีอย่างงี้ด้วย
มีน้ำจืดมันจะดีกว่า
ใช่ไหมคะ?
ใช่มันมันน้ำจืดมันจะดีกว่าดีกว่าน้ำเค็ม
โอ้ มีอย่างงี้ด้วยอุ๊ย
ใช่มาครับ
ต้องศึกษาให้เยอะเลยนะคะ
ใช่ผมก็เรียนรู้มาจากเพื่อนๆถามเพื่อนๆเอา
ค่ะ
ใช่อันนี้ก็อันนี้ก็เราก็อันนี้ผสมใหม่แล้วก็ลองมาทำดู
ค่ะ ค่ะอุ๊ยต้นนี้
อันนี้แล้วก็
ต้นนี้ดูสวยนะเนี่ย ต้นเนี้ย
ใช่อันนี้น่าจะเป็น
นี่ดูล่าสุด ใบล่าสุดสิ
อันนี้เป็นเป็นเป็นไอ้นี่ ไม้ที่เขาแย่งกันเลยตัวนี้เป็นลูกลูกลูกสัญชัยของไม้สวนพระชนก
อืม ผู้ชมค่ะ เห็นไหมเนี่ย บาง บางท่านบอกว่าอย่างเงี้ย อ่า
มันยังไม่เข้าสี
แลนแลน แลนแลนบอกว่าสวยมากเลยนะ แต่ผู้ชมนะ ให้ผู้ชมเปรียบเทียบกับต้นนี้ ผู้ชมจะต้องบอกว่าต้นนี้สวยนะคุณชินเนาะแต่ทีนี้อย่างเงี้ย
แต่อันนี้สวยกว่าอันนี้อันนี้แววดีกว่า
ใช่ ไม้อย่างงี้นะ คุณอย่ามองข้ามนะ ให้สังเกตได้เลย เขาซื้อไม้ส่วนใหญ่แล้วจะซื้อไม้แบบนี้ ไม้พวกนี้โตมา โตมาคือแบบมันจะสวยเด่นมาก แต่สีชมพู ใครชอบสีชมพูโตมาก็ยังไงก็อย่างนั้น
ครับมีหลายสี ครับ
คือไม่ต้องลุ้น แต่อย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โฮ ลุ้นได้ทุกใบเลยนะคะ
อันนี้ซื้อขายกันต้นห้าพันนะเห็นเนี้ยแพงกว่าต้นชมพูอีกนะ
อืม ใช่ค่ะใช่
เขาเอฟเขาแข่งแข่งกันอันนี้แล้วลูกอันนี้ก็ลูกสัญชัยเหมือนกัน
แย่งกันเอฟเลยอะต้นนี้
ใช่อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ลูก อันนี้น่าจะเป็นลูกลูกพาร่ำรวยกับสามเคนสวนพ่อชนกอันนี้เพิ่งเอฟมาสี่พันกว่าบาทเลยตอนนี้
ต้นนี้นะคะเพิ่งเอฟเข้า
ใช่อันนี้ก็เป็นอันนี้สีดำนี่เป็นแบ็คคิงเป็นไม้เจนใหม่ครับ
อืม ค่ะนัด
ผมก็เอฟพิเทพมาราคาเบาใช่เป็นเป็นเอ่อที่
นี่นะคะ ไม้ดำไม้แบ็ค
แบ็คคิงใช่
แบ็คคิงนะคะ
ใช่ซื้อมา
แบ็คคิงตอนนี้ราคาก็สูงอยู่นะคะ
ไม่ราคาเริ่มลงแล้วราคาเริ่มลงนิดหนึ่งเริ่มเริ่มเก็บได้แล้ว
เริ่มเก็บได้ก็หลักพันก่อนหน้านั้นอ่ะ
ใช่ หลักพันอันนี้ซื้อเอฟมาสามสี่พันเองแต่ซื้อหลายต้นไงก็เลยราคาเบาหน่อย
ค่ะ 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 ก่อนหน้านั้นแพงมากเลย
ใช่ใช่ก็มีตัวท็อปตัวมีอวตารอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้พวกอันนี้อวตารเลดอวตาร
นี่คือเลดอวตารนะคะ
เราก็เก็บไปตามทุนทุนน้อยเราก็เก็บต้นเล็กหน่อยอะไรเงี้ยคนทุนเยอะก็เก็บต้นใหญ่ทำจำนวนได้เร็วอะไรเงี้ย
อืม
ครับเรา
คือเราเก็บจำนวนเยอะ เราก็ไม่ ไม่จำเป็นต้องไปเก็บต้นใหญ่หรอกแล้วก็เลี้ยงให้
ใช่ใช่ ใช่อะไร
เดี๋ยวก็ทาตรงนี้นะคะ
ยกยอดเหลือตอ
นี่เป็นตอทั้งนั้นเลยนะคะ
อันนี้คือตอรุ่นที่สองแล้ว
รุ่นที่สอง
หมายถึงว่าผมเก็บผมเก็บหน่อไปแล้วรุ่นหนึ่ง
ค่ะ
แต่อันนี้ก็จะเป็นเป็นหน่อรุ่นที่สองที่แทงออกมาแล้วก็คือสมมติว่าผมซื้อต้นนี้มาประมาณ อ่ะตีละตีละพันหนึ่ง
ค่ะ
หน่อมาสวยอย่างเงี้ยเราต้องขายอย่างน้อยสามร้อยสิบสี่ร้อยได้แล้ว
อืม ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้หน่อที่สองแล้วเราก็คือจะได้คือจะได้ทั้งหมดได้ยอดได้ตอแล้วยอดสองยอดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าพันหนึ่งเนี่ยมันก็จะทอนไปเหลือเฉลี่ยแล้วเหลือสองร้อยกว่าบาทเอง
อ
เห็นไหมืการทำจำนวน
ม เราทำจำนวนยังไงแล้วเราได้คืนอยู่แล้วนะคะ
ขาเออเป็นประตูขาดทุนนะครับ
อืมปิดประตูขาดทุนเลยนะคะ
ให้ครับ ใช่ใช่ก็คือแต่แต่เราต้องดูเลือกหน้าไม้ที่เราเอฟไง
ค่ะ
อันนี้อย่างมันอย่างเรามีหน่อเงี้ยมันมันไม่ได้ แตกแค่หน่อเดียวมันแตกสองหน่อไหมแล้วก็คุ้มแล้ว
ใช่ค่ะ บางต้นน่ะสี่หน่อนะคะ
ใช่ใช่ถ้าสมบูรณ์แต่ว่าผมอะ ผมลองระหว่างที่ผมลองยกแล้วเนี่ย กระถางแปดกับสิบดีกว่ากระถางหกเนี่ยมันจะเอ่อตอมันจะไม่สมบูรณ์การแตกหน่อมันจะน้อย
อ๋อ ต้องแปดสิบขึ้นไปนะคะอืม
เออสำหรับผมความคิดผมนะแต่ว่าคนก็บอกกระถางหกยกได้มันจะเถินไม้เม็ดเลยก็โอเคแหละแต่ว่าการหน่อการแตกหน่ออะไรเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
ความมันแข็งแรงหน่อมันแข็งแรงก็คือว่าตั้งแปดอัพไปแล้วผมว่าจะแข็งแรง
อ๋อ เป็นเช่นนั้นนะคะแต่แต่ไม่แต่
เออความคิดผมนะอาจจะหลายคนอาจจะไม่ตรงกันนะบางคนที่เขายกเก่งๆเขาก็ยกหกเลย
มีข้อยกเว้นอยู่ว่าอยู่ในกระถางหก แต่ว่าไม้มีอายุแล้วก็ได้นะคะค่ะ
ใช่ใช่ได้อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ก็เป็นอันนี้ดูอ้วนเลยไหม
อุ๊ย ใบกลมบล็อกเลยเนี่ย
วงกลมชับอันเนี้ย
เนี่ย อุ๊ย ถ้าเขาสมบูรณ์เขาจะ เขาจะเป็นไม้ที่สวยมากเลยนะคะต้นนี้
ใช่สวยค่ะอันนี้
นี่พอดีว่าโดน โดนอ่าโดนหนอนบ้าง
หนอนเลี้ยงธรรมชาติอันนี้ไม่ได้ฉีดยา เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มเข้าพอเรามีสวนทำระบบแล้วเราก็จะครบเลยฉีดยาฉีดลาฉีดแมลงครบเลยตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มฉีด
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเขานะคะก็คือหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้
ครับ ปล่อยไปก่อนเดี๋ยว
โอ้โฮ คุณชินต้นนั้นสวยมาก
ใช่อ่า
เนี่ยสองหน่อ
ใช่
สวยมากเลยเนี่ย
อันอันนี้น่าจะเป็นพวกพวกพันแสงนะถ้าจะไม่ผิด
โชคพันแสงใช่ไหมคะ
โชคพันแสงน่าจะเป็นพวกโชคพันแสงดูจากสี
เนี่ยผู้ชมดูนี่สิ เนี่ยเห็นไหม
ครับ
เนี่ย ดูสิ เขาไม่ตายนะคะ เนี่ย
ต่อครับเออตอมัน
เขาไม่ตายนะตอเห็นไหม เนี่ยแตกออกมา แล้วเนี่ย
คือ คือตอเนี่ยเขาจะไม่ให้ให้ให้รดน้ำให้ชุ่มมากอะไรเงี้ย
อืม ต่อปล่อยให้ทรมานนิดนึง
ใช่ให้มันแบบ
มันจะได้
อันนี้อันนี้ก็เป็นลูกพาร่ำรวย
สวยๆ ลูกพาร่ำรวยนะคะ
ใช่
ดูค่ะ
อันนี้พอเราไม่ได้เนี่ยเราไม่ได้นั่นเราก็ ไม่ได้ไม่ได้ฉีดยาหนอนอะไรเงี้ย
ค่ะ โต๊ะที่เราเห็นอยู่นี่ สอง โต๊ะนี้นะคะ เป็นตอทั้งนั้นเลยนะคะเป็นตอทั้งนั้นเลย
ใช่
อันนี้คือเป็นสวนใกล้บ้านดูแลง่ายนะคะ ก็จะเป็นสวนที่ อ่า ขยายจำ จำนวนไม่ว่าจะเป็นโชคแล้วก็บอนสีค่ะ
ใช่ดูว่าในราคายังติดเลยอันนู้นเลดอวตาร
ก็จะอยู่ตรงนี้
เอฟมานั้นราคายังติดอยู่เลยนะ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวมาแอบดูโต๊ะนี้นะ โอ้ยสี
ราคายังติดอยู่เลย
สีแป๊ดมากเลยค่ะคุณชิน
อันนี้เป็นเลดอวตาร
เลดอวตารเนี่ยดูราคาค่ะผู้ชม
ใช่ใช่เอฟ เอฟเข้ามาราคาหน่อไง
เนี่ย
แล้วก็ เอฟ ไปตามกำลังเราเนาะ
อืม
เล่นเลี้ยงต้นเล็กอะไรเงี้ย
ค่ะ อุ๊ย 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 <chuckles> เฮ้ย สุดยอดเลย แต่สีเขาแป๊ดมากเลยนะคะ
ใช่ใช่มันไม้ไม้เบอร์ที่เขาเขายังมีจำนวนน้อยแล้วเขายังซื้อหากันอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ ราคาเขาถึงได้ ได้สูงนะคะแต่ตอนนี้โชคเก้าชั้นน่ะ
ใช่ครับ
ราคาหลักหมื่น หลักแสนก็ยังมีให้เห็นอยู่นะ
จับต้องได้ ยังยังเหมาะที่จะคนนักลงทุนเหมาะที่จะเขาเรียกว่าซื้อที่มาจะมาลงทุนต่อยอดได้นะครับสำหรับผมนะผมคิดแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราเอามาทำจำนวนยกยอดเพาะเมล็ดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คือถ้าทำแบบจริงจังอันเนี้ยผมว่ามันไปได้ต่ออะไรเงี้ยมันมีทั้ง
ค่ะ
เอ่อผมที่เห็นเขานะมันมีทั้งฟิลิปปินส์ตอนนี้จีนเริ่มเข้าซื้ออะไรเงี้ยรู้สึกว่าแต่ว่าเราต้องต้องขยัน
ใช่ค่ะ
ทำจำนวนยกยอดเพาะเมล็ดบีดเมล็ดใหม่ๆขึ้นมาอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องมาดูแลมาศึกษากับมันคนที่ใหม่ๆเข้ามาศึกษาก็ต้องแบบถามถามได้ถามเพื่อนๆได้ถามเพื่อนๆเอ๊ะ
ค่ะ
หลายสวนพลอยชนกอะไรเงี้ยลุงเข่งแกให้ความรู้นะนิยม
อืมใช่ค่ะ
เอ บี ซี แพนสิริชัยเวสสุวรรณอะไรเงี้ยสวนพวกเพื่อนๆกันเลยก็ทุกคนก็หลายๆสวนอะที่ไม่ได้เอ่ยอะไรเงี้ยก็ให้ความรู้หมดเลยผมก็ซื้อ
ค่ะ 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 สามารถสอบถามไปได้สวนใหญ่ๆต่างๆนะคะ
ใช่สวนลุงแบนก็เข้าไปซื้อได้เหมือนกันทุกสวนสวนชัยการอยู่ใกล้ๆกันก็เข้าไปเที่ยวเข้าไปดูเขาก็ให้ความรู้ดีอะไรเงี้ยเพื่อนๆกันทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ อืมคือแต่ คือแต่ละสวนน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะอยากอยาก
ใช่ก็ไปขอความรู้กันได้อะไรเงี้ยเราก็เข้าไปดูเราเข้ามาใหม่เราก็ถามเขาได้อะไรเงี้ยเขาก็ น่ารักอะทุกคนอะไม่ไม่ปิดบัง
ค่ะค่ะ
เออเราถามแล้วเขาก็บอกหมด
ค่ะ จาก จาก เอฟ มายังไม่ถึงปีนะคะผู้ชมคะ
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะคะ สักพักเราจะออกไปสวน สวนใหญ่สวนด้านนอกนะคะ
ใช่มันมีส่วน ด้านนอกผมมีส่วนที่อันนี้ส่วนที่หนึ่งแล้วส่วนที่สองมีสามส่วน
มีสามสวน
ใช่คือส่วน
สามสวน โอ้โห แล้วก็ซื้อที่เพิ่มแล้วนะคะ ทำโชคค่ะ เดี๋ยวเราจะรบกวนให้คุณชินพาไปตะเวนสวนต่างๆนะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันอีก อี พี หนึ่งนะคะ
ได้ครับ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 สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณชินค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป
การปรุงดินเขาเรียกปรุงดินนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนไม่ได้ทำอันนี้พอถามเพื่อนไปแล้วเพื่อนๆที่เขาเลี้ยงก่อนแล้ว
ค่ะ
เราก็ใช้ไม่ต้องไปศึกษาเองอันไหนเพื่อนทำสำเร็จแล้วเราก็ ไปตามเพื่อนเออไม่ต้องไปไม่ต้องไปนั่นมาก
ค่ะการปรุงดินปลูกโชคเก้าชั้นนะคะ
แต่บางคนบางคนก็ไม่ใส่ถ่านนะแล้วแต่หลายคนบางผมก็มาแปลงเอาเพราะว่าถ้าใส่เพอร์ไลท์อย่างเดียวเนี่ยหนึ่งคือมันเปลือง
ค่ะ
ถ่านมันถูกกว่า
ค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งถ่านเนี่ยมันหนึ่งมันเก็บความชื้น
ถ่านเก็บความชื้น
เออสำหรับผมอ่ะอีกสวนหนึ่งอ่ะน้ำมันน้ำมันน้อยไงผมต้องการแบบ พยายามอยากจะลดน้ำให้มันแทนที่จะลดสองวันทีเราอาจจะลดสามวันทีเพื่อให้ ให้มันชุ่มแต่ว่าถ่านมันเก็บความชื้นได้ไง
ค่ะ คือสรุปแล้วในนี้นะคะ วัสดุปลูกเนี่ยหนึ่งขุยมะพร้าวค่ะสองเพอร์ไลท์ค่ะ
ครับ
สามถ่านสี่ก็น้ำหมักปลา
ครับ แล้วก็จะแล้วก็อาจจะใส่นี่ไปด้วยนะปน
แล้วก็ออสโมโคส
ปุ๋ยใช่ใส่ปนไปด้วยเลยก็ลดไปเลยไง
ปุ๋ยออสโมโคสปนไปด้วย แล้วก็เนี่ยคือเตรียมวัสดุปลูกโชคเก้าชั้นนะคะ
ปลูกครับ ใช่ ใช่ก็จะสำหรับลงดินก็
อืม ดูสิ
ก็มันแต่ว่าไม่ตายตัวนะเพราะบางคนคำก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สูตรแต่ละสวนจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอันนี้ก็ถามเพื่อนมาแล้วก็มามาดัดแปลงบ้างนิดหน่อยตามที่ความคิดเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าบางคนก็บอกเออใส่ถ่านดีมันกันลาอะไรก็ก็ดีก็ลองลองทำดู
ค่ะ เล่นๆเห็นเห็นเวลาเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงบอนสีอ่ะเป็นเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเขาจะเอาถ่านเนี่ย
อยู่ข้างใต้
อ่าลงลงไปปู
รักษาความชื้นใช่มันดูดความชื้น
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาปนกับอ่าใบใบใบก้ามปูแล้วก็ปลูกเขาจะเก็บความชื้น
ครับผม ใช่มันกันลาด้วย
เพราะว่าบอนบอนที่เลี้ยงฟอร์มกอเนี่ยมันต้องเลี้ยงนอกตู้
ใช่มันจะเก็บความชื้น
แล้วมันจะแตกกอได้ได้ดีมาก
ใช่ใช่
อืมโอเค
อันนี้ก็ซื้อถ่านหลายกระสอบเลย
โอเคค่ะผู้ชมค่ะนี่ให้ความรู้ผู้ชมท้ายคลิปค่ะ การเตรียมวัสดุปลูก โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่ออ่าสวนที่สองนะคะ